ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่สามร้อยยี่สิบสี่ ละครน้ำดีณเมืองอูอินหญิงสาวและชายหนุ่มหน้าตาโดดเด่นเดินเล่นอย่างสบายใจ เจียงหลีมองเด็กหนุ่มด้านข้างอย่างหมดคำพูดคิดไม่ออกว่าทำไมตนถึงยอมตกลงให้เขามาด้วยอย่างรวดเร็วเช่นนี้บอกมาสิเจ้าตามข้ามาทำไม ปกป้องพี่ลู่เสวียนตอบอย่างหนักแน่น มุมปากของเจียงหลีกระตุกและพูดอย่างรังเกียจว่าข้าต้องการให้เจ้าปกป้องด้วยหรือโดยยังไม่ต้องพูดถึงการฝึกฝนของนางเองลู่เสวียนก็เทียบไม่ได้แล้วก็มีเงาคอยปกป้องอย่างลับๆและยังมีมหาเทพติวินตามปรากฏตัวอยู่ทุกที่ทุกเวลา ใครที่ลู่เสวียนสามารถเอาชนะได้บ้าง เด็กคนนี้มีแผนการอื่นอย่างแน่นอนอย่าบอกว่าเพราะโจยวนนะเจียงหลีลองเชิงถาม ใครจะคาดเดาออกว่าลู่เสวียนจะหยุดเดินและมองนางอย่างเย็นชาแล้วพูดเสียงเบาว่าข้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนาง เจียงหลีขมวดคิ้วและถอนหายใจในใจแม้จะรู้ว่าระหว่างสองคนนี้จะไม่มีทางเป็นไปได้แต่นางก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าเจ้าชอบนางหรือไม่ ชอบคือความรู้สึกเช่นไรดวงตาของลู่เสวียนสับสนเล็กน้อย แล้วเจ้ารู้สึกกับโจยวนเช่นไรเจียงหลีถามต่อ ลู่เสวียนไม่ตอบแต่กลับมองไปที่โรงน้ำชาข้างถนนเจียงหลีมองตามและพยักหน้าอย่างเข้าใจไปกันเถอะไปนั่งร้านนั้นกันอีกประเดี๋ยวเฉียนลี่จะเข้าเมืองจากทางนี้พวกเรารอดูการแสดงกันเถอะ นางออกเดินทางเพียงเพื่อทำตามสัญญาว่าจะมอบชัยชนะให้กับเฉียนลี่และปล่อยให้เขากลับอาณาจักรอย่างสง่างาม ส่วนเซียวเซียวได้บอกเรื่องนี้กับฮ่องเต้ซีเฉียนและเฉียนจวินอย่างชาญฉลาดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วพวกเขาจะจัดเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับเช่นไรให้กับเฉียนลี่ นางเฝ้ารอดูอย่างใจจดใจจ่อ เท่าที่นางรู้มาคนที่เฉียนลี่จัดเตรียมเพื่อลอบวางยาก็กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ อย่างไรก็ตามละครน้ำดีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนางรอคอยที่จะได้เห็นฉากพ่อลูกของราชวงศ์ซีเฉียนเข่นฆ่าซึ่งกันเอง โดยเจียงหลีไร้ซึ่งความสงสารกับคนของตระกูลนี้ ทั้งสองเข้าไปในโรงน้ำชาและเลือกที่นั่งข้างหน้าต่างแล้วนั่งลง ขณะที่นั่งรออยู่นั้น นางมองไปที่ลู่เสวียนด้วยใบหน้าอยากรู้อยากเห็น ลู่เสวียนที่ถูกนางจับจ้องจนขนลุกก็ตอบอย่างอึดอัดว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้หรือนี่มันคำตอบบ้าอะไรกันเจียงหลีมองเขาอย่างดูแคลน ลู่เสวียนจมปลักอยู่กับความทรงจำที่มีพอนางมาติดพันข้าข้าก็รำคาญเมื่อไม่ได้พบเจอนางก็คิดถึงบ้างเป็นครั้งคราวท่านแม่ของนางฆ่าตัวตายความเข้าใจผิดที่นางมีต่อข้าข้าก็ขี้เกียจอธิบายเพราะข้ารู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าอธิบายนางจะคิดเช่นไรก็แล้วแต่นางอีกเรื่องข้าไปที่นั่นเพื่อฆ่าคนจริงๆระหว่างที่อยู่ในสถาบันไปหยวนการเป็นปฏิปักษ์และเจตนาฆ่าในขณะที่สอบวัดผลของนางทำให้ข้ารู้สึกว่านางไม่ใช่โจยวนที่ข้ารู้จักความบาดหมางระหว่างนางกับข้าใครจะพูดให้กระจ่างได้เล่าเอาเป็นว่านางต้องการฆ่าข้าข้าคงไม่ยืน นิ่งๆให้นางฆ่าข้าได้หรอก เมื่อได้ยินเพียงเท่านี้เจียงหลีได้ถอนหายใจด้วยความโล่งงอกดูดูแล้วเจ้าคงไม่ได้ชอบนาง แล้วชอบตกลงคืออะไรหรือใช่ที่พี่ชายของข้าปฏิบัติต่อเจ้าและเจ้าปฏิบัติต่อพี่ชายข้าหรือไม่ลู่เสวียนเอ่ยถามอย่างสงสัย อะแฮมแฮมเจียงหลีกระแอมแอเพื่อปกปิดอะไรบางอย่างและจ้องมองเขาแล้วพูดด้วยใบหน้าบึ้งตึงว่าเป็นเด็กอยู่จะถามเรื่องนี้ไปทำไมรอวันที่เจ้าหลงรักใครเข้าจริงๆแล้วก็จะรู้เอง เจ้าอายุน้อยกว่าข้าชัดๆลู่เสวียนพึมพำด้วยแววตาที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เจียงหลีวางแผนที่จะเทศต่อแต่กลับได้ยินเสียงเอะโวยวายดังมาจากบนถนน ใบหน้าของนางดูเคร่งขรึมลุกขึ้นยืนและเดินไปที่หน้าต่างแล้วมองไปยังกองทัพที่ได้รับชัยชนะซึ่งกำลังเดินเข้าประตูเมืองมาอย่างช้าๆคนหน้าสุดคือองค์รัชทายาทเฉียนลี่แห่งซีเฉียนผู้ภาคภูมิใจอย่างที่สุด จริงๆแล้วเขาเป็นแม่ทัพผู้พ่ายแพ้เหตุใดถึงแสร้งทำเป็นภาคภูมิใจได้ถึงเพียงนี้ลู่เสวียนยืนอยู่ข้างเจียงหลีด้วยท่าทางเหยียดหยาม เจียงหลียิ้มและแก้ไขว่าแม่ทัพผู้พ่ายแพ้เป็นเรื่องจริงและความภาคภูมิใจก็จริงเช่นกันเพียงแต่ที่เขาภาคภูมิใจไม่ใช่เพราะได้รับชัยชนะแต่คิดว่าตนจะได้ขึ้นครองราชย์ในไม่ช้าต่างหาก ฝ่าบาทมีพระราชโองการให้จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองในวังหลวง เสียงของขุนนางที่มารอต้อนรับดังขึ้นขณะที่ลู่เสวียนขมวดคิ้วดูเหมือนละครฉากนี้จะเปิดฉากที่วังหลวงสินะแล้วเราจะไปดูได้อย่างไร เจียงหลีเหลือบมองเขาและหัวเราะอย่างมีความสุขซึ่งทำให้ลู่เสวียนรู้สึกงวยงงณพระราชวังซีเฉียนมิได้มีงานเลี้ยงใดๆซึ่งดูเหมือนวันปกติทั่วไป แต่ทว่าหากสังเกตอย่างละเอียดก็จะรับรู้ถึงความไม่ชอบมาพากลและรู้สึกถึงบรรยากาศตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ในทุกที่ เสด็จพ่อข้าไม่คิดเลยว่าเสด็จพี่จะทำกันถึงเพียงนี้เฉียนจวินทำหน้าเจ็บปวดใจ ฮ่องเต้ซีเฉียนมองศพบนพื้นด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองนี่คือมือสังหารที่เพิ่งถูกจับได้และเป็นคนที่บุตรชายคนโตส่งมาเพื่อวางยารอบสังหารเขา เดิมทีเมื่อได้รับข่าวนี้เขายังไม่เชื่อแต่ตอนนี้มีพยานบุคคลชัดเจน จึงทำให้เขาไม่เชื่อไม่ได้ จวินเอ๋อลำบากเจ้าแล้วฮ่องเต้ซีเฉียนพูดด้วยเสียงเรียบ เฉียนจวินก้มศีรษะด้วยดวงตาที่มืดมนเสด็จพ่อทั้งหมดเป็นสิ่งที่ข้าควรทำเพียงแต่เสด็จพี่กลับมาถึงแล้วเราควรทำเช่นไรต่อไปดี ดวงตาของฮ่องเต้ซีเฉียนเผยความดุร้ายออกมาให้เห็นพวกโจรกบฏคิดคดทรยศเช่นนี้ยังต้องพูดอะไรอีกหรือใครก็ได้เข้ามาเร็วข้าล้างตำหนักคุณเหยียน แสงอันน่าตื่นเต้นเป็นประกายในดวงตาของเฉียนจวินตำหนักคุณเหยียนเป็นที่ประทับของฮองเฮาซึ่งเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิดเฉียนลี่พระราชโองการฉบับนี้เขียนอย่างชัดเจนแล้วว่าฮ่องเต้ซีเฉียนกับตระกูลของฮองเฮาแตกหักอย่างเปิดเผยแล้ว ตำแหน่งขององค์รัชทายาทเห็นทีจะรักษาไว้ไม่ได้แล้วเฉียนจวินสะใจในใจ จวินเอ๋อไปหาลูกชายอกตัญญูพร้อมกับข้าฮ่องเต้ซีเฉียนพูดอย่างเย็นชา เฉียนจวินพยักหน้าและเดินตามอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ทั้งสองเดินจากไปลมพัดเข้ามายังพระตำหนักของฮ่องเต้ซีเฉียนทำให้ม่านผ้าโปร่งของเตียงมังกรปรากฏร่างผอมบางขึ้น เขานอนอยู่บนเตียงอย่างเงียบๆทั้งร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำโดยเฉพาะหว่างขาพบเนื้อฉีกขาดและเลือดไหล ไม่นานก็มีข้าหลวงเข้ามาทำความสะอาดสถานที่เหม็นเน่าพวกเขาฝีมือช่ำชองราวกับทำสิ่งนี้มาแล้วร้อยครั้งพันครั้ง ทันทีที่เฉียนลี่เข้าวังก็สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติไป แม้ว่าภายในวังจะปกติเหมือนทุกวันแต่เขากลับรู้สึกถึงแรงกดดันที่เสมือนมีของแหลมคมทิ่มแทงหลังของเขาก็ไม่ปาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสด็จแม่ของเขารับรู้แผนการนี้สำเร็จหรือล้มเหลวควรทราบข่าวตั้งแต่ก่อนเขาเข้าวังแล้ว แต่ตอนนี้กลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติเฉียนลี่มองไปที่องครักษ์คนสนิทและเตือนเขาด้วยสายตา ทุกคนเฝ้าระวังอย่างลับๆแต่พวกเขาทำได้เพียงเดินไปที่พระราชวังเพราะถ้าหากเขาจากไปเสียตั้งแต่ตอนนี้จะไม่ใช่วัวสันหลังวาหรอกหรือ เมื่อเขามองเห็นฮ่องเต้ซีเฉียนเฉียนลี่มองไปที่เฉียนจวินซึ่งกำลังหัวเราะชอบใจอยู่ในใจจึงรู้สึกกึกกึกหนึ่งทีแย่แล้วแผนการลับถูกเปิดเผย เฉียนลี่ทันใดนั้นฮ่องเต้ซีเฉียนก็ตะโกนอย่างเย็นชา เฉียนลี่มองไปที่เสด็จพ่อของเขาและถูกแผดเผาด้วยสายตาที่ไม่แยแสของเขาเสด็จพ่อของเขามองเขาด้วยสายตาเช่นนี้เขาไม่เคยรับรู้ถึงความรักของผู้เป็นพ่อที่มีต่อเขาเลยสักนิด ฮ่องเต้ซีเฉียนไม่เคยมองหน้าเขาเหมือนที่มองเฉียนจวินหรือเรียกเขาว่าลี่เอ๋อ เลย ความเกลียดชังในใจเพิ่มพูนขึ้นเฉียนลี่ก้มหน้าเพื่อปกปิดความรู้สึกในดวงตาเขายืนและแสดงความเคารพต่อหน้าพระพักตร์ของฮ่องเต้ซีเฉียนและยังคงเรียกเสด็จพ่อออกมา หึข้าไม่มีลูกชายที่ดีเยี่ยงเจ้าฮ่องเต้ซีเฉียนแสยะยิ้มความประสงค์สังหารในดวงตาของเขามิได้เก็บซ่อนไว้อีกต่อไป
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ